นี่จ้ะ เป็นสัญญาณที่ดีแล้วจ้ะฝนตกแล้วเห็ดเริ่มจะงอกแล้วถ้าเห็ดอื่นๆงอกก็เห็ดที่กินได้ก็จะงอก สวัสดีค่ะถึงป่าแล้วจ้ะวันนี้มามาดใหม่เด้อพี่น้องจ้ะ ยุงเยอะ ป่านี้มาป่าเดิมป่าเมื่อวาน มันสุกมันงอมเอาไปเลือกแล้วเบอร์รี่เชิงงอมจ้ะ ป่านี้มันเน่ สงสัยมันจะเป็นทีหลังมันยังลูกแข็งๆอยู่ วันนี้ก็มาในมาดใหม่ทำไมถึงบอกมาในมาดใหม่พี่น้องเอ้ย ไอตัวลิ้น คุณตาบอก คุณตาบอกมากมาก ตัวลิ้นมันเยอะลิ้นเยอะมาก ลิ้นกัดจนมือพองหมดอะเปื่อยหมด คุณตาบอกว่าเอ้าทำไมตรงนี้อยู่ยังไม่ไกลที่จอดรถทำไม หมากไม้ยังเหลือเพราะว่าช่วงมันได้ มันดิบๆคนก็ไม่ลงมาคนก็ขึ้นไปทางเขาหมดขึ้นไปทางเขาหมดอะไรอย่างกันนี้อันนี้มันเป็นหนองลงหนองกันแล้วเด้อวันนี้เด้อมาลุ้นกันว่าจะได้ไหมวันนี้ก็ลุ้นกันอีกหาอยู่หากินเด้อพี่น้องเด้อป่าเงินแสนนี่แหละจ้ะ <laughs> ทุกอย่างเลยมีปัญหาอืมมีอุปสรรค ยังดีได้ไอ้มุ้งอันนี้มาดีดีพี่น้อง เป็นไอ้มุ้งกันไอ้แมงเหากวาง กันยุงด้วยอันนี้คงจะกันไอ้ไอ้ตัวลิ้นตัวเล็กๆได้ด้วย บอกจะเต็มถังเร็วแล้วพี่น้องเอ้ยวันนี้
มนุษย์อวกาศ
ได้ลูกเขียวเยอะเรดเบอร์รี่ปนมาด้วย ไม่น่าเชื่อว่า อยู่แค่นี้จ้ะ อยู่ใกล้ๆรถคนมองข้ามจ้ะ อยู่ใกล้ๆที่จอดรถเดินเข้ามา ประมาณ สามร้อยเมตรนี่ ลูกเป็นกอง ยายสนก็มาทุกวันแต่พากันขึ้นเขาลงหนองไปฝั่งนู้น เขานี่มันจะมีฝั่งซ้ายมือกับขวามือ ตอนมาสำรวจมัน ฝั่งนี้มันดิบมันสุกที่หลัง ไปแย่งกันอยู่ในเขาเนาะ แต่ตรงนี้ ยายสนถึงบอกว่าคนไหนเก็บตรงไหนก็เก็บตรงนั้น พากันเก็บเจอเจอกันทุกปีพากัน ก็ไปเขาเรียกว่าล่องใครล่องมัน ตรงนี้ไม่มีใครมาเก็บมีแต่ยายสนกับคุณตามาเก็บทุกปี ถึงจะอยู่ใกล้รถก็จริง ใครเคยเดินล่องไหนก็เดินกันไปล่องนั้น ยายสนก็นู่นไปเสยเอาแถวนู่นหมด มือใครยาวสาวได้สาวเอาพี่น้อง ไปสาว ฝั่งตีนเขาฝั่งบนเขานู่นหมดแล้วเลยมาทางนี้ เขาอยู่ตามนี้อันนี้หิน มันจะอยู่ตามเนี่ยน้ำไหลตกแบบยายสนบอกเนี่ย เยอะอยู่ค่ะ ว้าว วันนี้มือใครยาวสาวได้สาวเอาเด้อพี่น้องเด้อ คนมาเก็บเยอะแล้วค่ะ นี่ค่ะเบอร์รี่วันนี้ ดกอีกเหมือนเดิม คงจะเก็บง่ายเพราะว่าเขายังไม่งอม นี่เต็มเลยจ้ะ นี่ เยอะมาก อุ้ยหลายแท้ มือขยาวสาวได้สาวเอาเด้อตาเด้อวันนี้เด้อ อ้ายกับ คือว่าลาตู คือว่าลาตูบอกคุณภาพดีมากวันนี้ แหกแบบไม่กลัวแตกจ้ะ โอ้หมานพี่น้อง บางวันก็หายากยาก ไปสามโคกก็ไม่เห็น วนมาโคกเก่า ที่ไปหลายๆโคกนะอยากรู้อยากเห็นจ้ะ สงสัย สงสัยว่าเขานู่นจะมีไหมป่านี้จะมีไหมเราก็วนดูไปเรื่อยๆ ทำไมถึงไปแบบนั้น เราชะลอว่าตรงนี้เรามาดูแล้วมันยังไม่สุก เราไปวนที่อื่นว่าเออกะว่าอันนี้สุกก็วนมาอีก อันนี้ก็สี่วันแล้ว งูมาใหม่ น่ะลูกมันนวลพรุเลยพี่น้องจ๋า สองเคจ้า โอ้ยลูกงาม อ่อนซอน ป่ามันแห้งด้วยพี่น้อง อุณหภูมิ จะร้อนขึ้นไปถึงยี่สิบเจ็ดองศาด้วยจ้ะ ดอกพ่อได้เก็บอยู่จ้ะ นี่จ้ะ นู่นดำเบี้ยงไปหมดพี่น้อง วันนี้มีแดด แดดแยงตาเด้อ โอ้ หลายแค่ บางที่ก็ลูกโตโต เสียงอะไรนก บ้านเราก็เรียกนกแสก ร้องหนักกลัวแท้ วันนี้ไม่ได้ทะเลาะกับยุง ใส่เกาะมาอย่างดีวันนี้ หาเบอร์รี่เราจะมองไปเรื่อยๆเด้อมองไปที่ว่าตรงไหน มองไปที่ว่ามันเขียวๆไม่งั้นไม่มีลูก ถ้าว่าตรงไหนที่ว่ามันเป็นโคกเห็นไหมคะเต็มไปเลย เนี่ยลูกใหญ่ๆทั้งนั้น อันนี้ก็ถือว่าเยอะแล้วจ้ะ สำหรับปีนี้เนาะ นี่จ้ะ พ่อใหญ่ นู่นพ่อใหญ่อยู่หลังกองหินนู่น เห็นตะคุ่มตะคุ่มอยู่นู่น สภาพป่าวันนี้เด้อพี่น้องจ้า เดี๋ยวจะไปดูไอ้เห็ดเหลือง นู่นชายเขาตรงนู้นมันเคยขึ้น วันนี้ฟ้าโปร่งจ้า ไม่มีเมฆหมอก ร้อนอีกยี่สิบเจ็ดองศาแง วันนี้แดดแยงตาหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ ดีกว่าเมื่อวานเมื่อวานแค่กระบุกกระบูด เพราะว่าฝนตกติดต่อกันสามวัน โอ้ย งามเถอะพี่น้อง ที่มันงามลูกมันแห้ง มันนวลคุเลยเด้ อืม เอ้ยว่า ก็แม่มาเรียคือว่าลาตัว มาเก็บด้วยกันเด้อพี่น้องเด้อ ยายวันนี้ไม่เรียกเลยเรียกแล้วเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้สองตายายด้วยเด้อจ้ะเด้อ เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าตากับยายใครจะได้เยอะกว่ากัน เมื่อวานคุณตาแพ้ยายสน มันเก็บยากป่านั้น ต้นมันบานออกแล้วคุณตาแกตัดไม่ได้ ถ้าต้นสูงๆแบบนี้ ที่ตักแกตักได้ อุ้ยกอนี่แม่ ดกแกกแสกเลยพี่น้อง <laughs> ดำเมียงเลย เอาจนหมดทุกหน่วยแหละ มันสุกหมดละ ก็กี่กึบเสีย ลูกงามงาม เจอแบบนี้จะวิ่งหนีไหมพี่น้องเอ๋ยเนี่ย เนี่ย เอาไหมเอาแขวไหมพี่น้องเนี่ย เอาไปทำของขลัง ไม่รู้ว่าลอยตัวอะไร ตัวกวางเปล่า ว่าตัว คนไหนที่ว่าไม่เคยเข้าป่ามาเจอแบบนี้ก็ วิ่งป่าลาบคือกันเด้อพี่น้องเด้อ อุ้ย โทษเด้อที่เอา นั่นกลัวมือเลอะ ดู แขวซากยากเลยพี่น้อง ถึงบอกว่าอยู่ในป่านี่ไม่รู้ว่าเราจะเจออะไรมั่งเด้อ คนไหนมาใหม่ก็อาจจะกลัว แต่ยายสนชินแล้วจ้ะ เดี๋ยวไปดูป่านู้นคุณตาหายเข้าดงไปแล้ว ถ้าอากาศแบบนี้คุณตาสู้ไม่ได้เด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวก็ชวนกลับบ้านแล้วนี่ เราน่ะไม่ชอบหนาวเขาไม่ชอบร้อน อุ้ยลูกใหญ่ๆ ชวนกลับก็จะให้กลับไป คนเดียว ทิ้งยายสนไว้ป่านี่แหละเนาะพี่น้องเนาะค่อยมารับเอา คลิปนี้เราเก็บในช่วงยัง หยุด holiday อยู่เด้อพี่น้องเด้อ ช่วงไปทำงานก็จะได้ประวะเอา ตอนเลิกงาน ก้อนนี่ไหม เป็นกองเลย โอ้ขอนั่งก่อนเด้อ ไม่ไหว <laughs> ไม่ใช่บอกว่าหนูไหวอยู่แล้วเด้อ หกสิบเทิร์นหรอพี่น้อง อุ้ยลูกใหญ่แท้ ลูกงามๆทั้งนั้นเลย เนี่ย ลูกนวลพุเลยวันเนี้ย ได้แต่ลูกสวยๆ ไปทางนี้ต่อ ว้าวหนองนี่ค่ะ มันเป็นไอ้ หญ้ามอสถมก้อนหินอยู่น่ะ ระวังยากยาก ตกลงไปก็จะขาเคล็ดขาแพง เพื่อน เพื่อนกันเก็บได้ไม่กี่ถังเลย ขาแพงไปแล้ว เมื่อกี้เห็นซากสัตว์น่ะ มาอย่างนี้ไม่เห็นตัวเขาดอกเขาได้ยินเราเขาก็หนีเข้าลบหายแล้ว อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเออ ป้าได้ที่เลยพี่น้องตรงนี้ สภาพแท้จริงเด้อพี่น้องเด้อ บางทีไม่ได้ถ่ายทำให้พี่น้องเห็นก็แบบนี้แหละ บางที เหนื่อยมาเราก็กระตอดไป ของแท้ เมียรังของแท้เด้ออยู่ในป่านี่พี่น้องเอ้ย ถ้าอยู่ในเมืองนะไม่ใช่ยายสนของจริงหรอก เก็บเบอร์รี่เซ็ตค่อยเจอกันป่าเฮ็ดเด้อพี่น้องเด้อ เอาตั้งดีๆขวมลงนี่ร้องไห้อีก โอ้ย สุดสวยจ้า เมื่อวานเรียก ห้าถังกว่า เรียกคนเดียว ก็เซ็ตเพราะว่ามันไม่มีควน พี่น้องเดี๋ยวพาไปดูเห็ดเหลืองเด้อ ตามมาจ้ะแดดส่องตา เดี๋ยวไปดูเห็ดตรงนู้น อยู่ตรงไว้มัน น้ำมันไหลตก จะมีไหมมาลุ้นกันเด้อ ลุ้นจะลุ้น มองลงไป ตีนเขานู่น ยายสนจะบอกว่าบ้านยายสนเห็ดขึ้นช้าเด้อ เดี๋ยวไปดูก่อนจ้ะ เนี่ย ลงตีนเขา มือยึดต้นไม้จะ มือโหนต้นไม้ไว้เด้อ ไม่เห็นวี่แววเลย ปกติมันจะขึ้นตรงนี้สาบลาบเลยนะ เห็ดเมาเพิ่งโผล่นี่ บ้านยายสนขึ้นช้าเด้อ กลางเดือนสิงหาเดี๋ยวจะมา เก็บให้ดูนะพวกเห็ดเมาขึ้นขึ้นเนี่ย ตรงนี้เป็นดงเป็นดอนเลย เห็ดเหลือง ยังไม่โผล่จ้ะ ฝากกดติดตามไปเด้อพี่ๆน้องๆจ้ะ ถึงเวลามันขึ้นมันก็ขึ้นดอก เพราะว่าบ้านยายสนมันขึ้นช้า กลางเดือนสิงหามันถึงจะขึ้น มัวแต่แวบเดี๋ยวงานเข่าเด้อพี่น้องเด้อ ได้มากมายน้อยกว่าคุณตาเดี๋ยวคุณตาดูอีก ไปต่อกันจ้ะ เสียงพระเอกอยู่ทางนู้น ถังมันใกล้จะเต็มแล้วเดี๋ยวจะ ยูเทิร์นกลับ ถ้าไปหนาไปเรื่อยมันนักหนาไปเรื่อยพี่น้อง อยู่ไม่ไหว ว้าว หลายแค่ พอยึกแล้วเด้อ เดี๋ยวงานเข้า มาใครมือโปมาช่วยทีเร็ว ถ้าเราเดินมาเห็นน่ะ ดกไม่ดกขอให้มันเป็นลูกใหญ่ ตักไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันเต็มถังเอง อาศัยมือเร็วๆ อุ้ย เป็นกอง ขยิกเราเด้อจ้ะเด้อ งามงามลูกนวลพุเลยไหม เดี๋ยวส่องในถังให้ดูจ้ะ เห็นเก็บเร็วๆน่ะไม่แตกหรอกเด้อพี่น้องเด้อ ลูกนวลพุเลย อากาศมันแห้งดีด้วย อันนี้เดี๋ยวค่อยไปร่อนออก ถังความก็เด้อ เพิ่มลูกน้อย เมื่อกี้เก็บเพลินหลุดเฟรมไปทางนู้นพี่น้องเอ๋ย ได้มาเต็มกระบอกเลย ใกล้จะเต็มถังแล้วจ้ะ อืม ตักอีกสองกระบอกคงเต็มเนาะ ได้เบอร์รี่งามๆวันนี้ เพราะว่าป่ามันแห้ง เห็นแบบนี้ก็ชื่นใจชื่นใจพี่น้อง ใกล้จะเต็มถังแล้วจ้ะ นี่จ้ะ ขอนิ่งไปทำทำหน้าปกเรียบหนึ่งเด้อพี่น้องเด้อ โอเค เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราขอจบแค่นี้ก่อนเด้อค่ะพี่ๆน้องๆจ้าเดี๋ยวคลิปมันจะยาว อย่างไรยายสนกับคุณตาก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยค่ะกราบขอบคุณมากๆทุกรักทุกไลค์ทุก love ทุกกำลังใจค่ะที่มีมาให้สำหรับเราสองตายายเสมอมาเดี๋ยวเก็บป่านี้ต่อจ้ะ ตีนเขากองเต็มไปหมด นู่นจ้า โอเคค่ะบ๊ายบายสวัสดี